น่ากินก็คือมันไม่น่ากินจริงๆฉันซื้อที่มันไม่น่ากินฉันซื้อที่มันเฉพาะกินได้
ไม่น่ากินก็ไม่ต้องกิน ไม่น่ากินสาบานเหรอว่ากินได้เนี่ยบอกว่าไม่น่ากินไงแล้วกัดไปแล้วบอกไม่อร่อยแล้วซื้อทำไม
ใครพูดว่าไม่อร่อยเธอพูดไหม
ไม่มีใครพูดว่าอร่อยแล้วก็ไม่มีใครพูดว่าไม่น่าแดกนะคะ
เออฉันพูดว่า ฉันพูดกับเพื่อนฉันว่าฉันอยากกินชิ้นนี้ส่วนอันอื่นไม่กินเพราะว่ามันไม่น่ากิน
อ๋อเหรอเออแล้วแต่ก็ไม่ต้องซื้อดิก็ไม่
พอครับเชิญ
ค่ะ
ต้องซื้อ
ครับผม
คุณจัดการด้วยนะคะเพราะฉันจะ
ครับครับ
ทำอะไรก็แล้วแต่
complain ไปที่โลตัสค่ะ
ครับเชิญครับ
เชิญ
ค่ะ
ที่หน่องไปไหนวะ
19219
ค่ะแจ้งเลยค่ะ
ทำไมเชิญ
ค่ะ
ครับพี่15 นาทีเองไหนพี่
ฉันเดินซื้อของของฉันดีๆนะคะคุณ complain ด้วยฉันจะ complain ไปที่โลตัส
ถ้าไปซื้อดีๆอ่ะไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อ๋อเหรอคะ
เชิญครับ
อีนี่ตั้งแต่ทำน่ะตั้งแต่ทำมาไม่เคยแหกปากเรียกอันนี้แหละ
แล้วฉันซื้อไหมคะ ก็มันจริงปะคะฉันเรียกแคชเชียร์เท่าไหร่ก็ไม่มาตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มาจนน้องฉันต้องไปเรียกคนทำ
ไม่เคยเจอค่ะ ถามสิ ถามสิกนกมานี่หรือเปล่าทำไมวะเปล่า
ทำไมไม่ถามคะฉันเรียกแล้วเรียกอีกแคชเชียร์ เรียกดีค่ะบอกว่าน้องคิดตังค์ด้วยแคชเชียร์อยู่ไหนค่ะ
ถ้าเรียกดี อ๋อเหรอ
คุณถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหมคะ
จะทำให้ก็เชิญ
ค่ะเพราะเดี๋ยวฉันจะ complain ไปทางโลตัสค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ฉันจะขอคุยกับผู้จัดการที่นี่ด้วยนะคะโลตัสนครนายกค่ะ
ผู้มีอุปการะคุณที่ยิ่งใหญ่ ค่ะ ตามสบายเลยพี่เข้าไปในเว็บเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่เข้าหรอกค่ะเว็บมันสังคมโซเชียลฉันจะคุยกับผู้จัดการของโลตัสค่ะ
โอ้แล้วแต่จ้ะ ใหญ่โตเก่งมากเลย
ฉันพูดกับเพื่อนฉันค่ะฉันไม่ได้แหกปากเธอว่าฉันแหกปากไหม
นี่ถ้าเธอไม่เห็นไม่เห็นพูดเลยเลยก็เรียก
เออพูดอยู่แค่เนี้ย
อ่ะแล้วเขาได้ยินเหรอก็เรื่องของเขาสิฉันพูดกับเพื่อนฉัน
พนักงานออกมาก็แม่นั้นน่ะ อ๋อเหรอยังมาซื้อขนมเขาก็ยัง
เพื่อนฉันจะกินฉันบอกอันนี้ไม่น่ากินไม่ต้องเอาเอาอันนี้
ใช่เพื่อนเธอพูดดีแต่เธอเนี่ย
ทำไมล่ะคะฉันพูดอันนี้มันไม่น่ากินไม่ต้องซื้อหรอกฉันจะกินอันนี้
ความจริงมันเป็นเวลาเลิกงาน 5 โมงเย็นแล้ว
จริงค่ะ พนักงานคนอื่นเหมือนอย่างนี้เลย
เขาต้องทำเก็บของอะไรไว้
พนักงานร้านนี้
ถามว่าไหน ทำหมดไหนคนเราถ้าใช้เหตุผลคุยอ่ะหนูออกมาก็คือขอโทษกันได้แต่นี่คืออะไรอ่ะพอ
แล้วพนักงานแคชเชียร์คุณทำหน้าใส่ฉันฉันไม่พูดนะคะฉันก็บอกไม่ต้องใส่ถุงเดี๋ยวฉันกินเลยถามเพื่อนฉันฉันพูดอย่างนี้จริงไหม
ขนมกินเสร็จ พูดด่าใส่ พูดด่า ไม่น่ากินตรงไหนเลยพูดไม่เห็นพูดเหมือนตอนที่ตัวเองทำข้างล่างเลยพูดอย่างนี้ทำไมพูดดี
ก็ไม่เห็น ก็ไม่พูดค่ะฉันพูดว่ามันไม่น่ากินเลยไม่ต้องกินหรอกทำไม
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมหนูฉันพูดอย่างนี้ป่ะ
เออ
อ้าวก็ฉันอยากกินอันนี้ฉันพูดอยู่ว่าฉันจะกินอันนี้อันนี้มันไม่น่ากินฉันเลยไม่ซื้อถ่ายไว้เลยค่ะถ่ายไว้เลย
คนอื่นเขาซื้อกันเยอะแยะไป อ๋อเหรอ ไปที่โดนัท แค่ซื้อกิน
ค่ะ
ชิ้นเดียว ซูมและซูมหน้ากูด้วย
ค่ะซูมเลยค่ะ ซูมเลยค่ะ
นี่ก็แค่นี้ สงสัยจะไม่จบแค่นี้
ครับว่าเดี๋ยวแยกก่อนละกัน
ไม่แย่ค่ะเอาผู้จัดการโลตัสมาค่ะ
ได้แค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้อะค่ะแค่นี้
ที่เป็นที่ทำงานตรงไหนคะ
ไอ้ที่อื่นคืออ๋อนี้หอสูงนี้มันเป็นจ้า
ปล่อย อ๋อที่ไปทำงาน
ปล่อย ที่อยู่
อ๋อ
ที่ว่า คือปิดตั้งแต่ข้างล่างหรือข้างบน
อันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะว่า หนูพูดกับเพื่อนหนูว่าเพื่อนหนูจะกินอีกอันนึงหนูบอกว่าอันนี้ไม่น่ากินเอาอันนี้เถอะแล้วหนูก็ซื้ออันนี้แล้วพนักงานแคชเชียร์ตอนคิดตังค์ทำหน้าใส่หนูหนูไม่พูดนะคะหนูก็เลยบอกไม่ต้องใส่ถุงหนูกินเลยนะ
โดนัท ถ้าทำดีๆไม่ได้ทำใส่เราอะค่ะ
ค่ะเข้าใจค่ะจะ complain ไปทางโลตัสนะคะ
ทีนี้ไม่เกี่ยวกับลูกค้า
เอาแล้วยังไง
หรือเปล่าคะเขาทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ยิ่งใหญ่แล้วแต่
แล้วถามว่ามาหาเรื่องในพื้นที่โลตัสนี้ได้ไหมคะเพราะว่าฉันยืนซื้อของฉันอยู่
อันนี้คือไม่ได้หาเรื่องนะคุณถามดีๆนะแต่คุณเป็นคนพูดอะไรอ่ะพูดจาคุณพูดจาไม่ดีเลย
ใช่ไหม ใช่ค่ะเนี่ยฉันซื้อของฉันอยู่ อย่างนี้ complain ได้ไหมทำให้เสียลูกค้า
งั้นเดี๋ยวแล้วอันนี้คือก็เสร็จยังคะไม่ต้อง
ยังค่ะ
ดูดีมากเลยเนาะ
ถ้าดูดีอะเรื่องที่พูดถ้อยคำวาจาเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อถ้าบอกว่าจ่ายที่คุณแหกปากประจานน่ารักนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเชิญห้องประชุม
ห้องประชุมนะ
ครับ
ค่ะ
แหกปากน่ารัก
เชิญห้องประชุมครับ
อย่างนี้เพราะอย่างนี้ทำให้เสียลูกค้า
ค่ะ
complain ได้ใช่ไหมคะ
ครับเชิญห้องประชุม
ค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
โทรหาพี่น้องดิพี่
ไม่โทร
ไปค่ะเดี๋ยวเดิน
ไปปิดก่อน พักไว้ก่อน
ออกไปดิ เรื่องฉันนี่มันสมควรแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้หาเรื่องนะที่ตอนแรก
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าจะตกหรือไม่ตกคุณหาเรื่องฉันด้วยคำพูดคุณหาเรื่องฉันด้วยน้ำเสียงทำไมฉันจะดูไม่ออกฉันไม่ได้โง่
เรื่องที่คุณเอาไปพูดว่าแหกปากยังไงก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ
พูด หรอคะแล้วยังไงคุณเอาหลักฐานมาสิว่าฉันเป็นคนประจาน
ก็เหมือนกันเอาเนี่ย
ไม่มีหรอกหลักฐานอ่ะไม่มีหรอก
ค่ะค่ะ
คนข้างๆก็ได้ยินกันหมด
แล้วยังไงคะคนข้างๆเขาไม่ซื้อของคุณหรือเปล่าล่ะ
ทำไมไม่ซื้อไม่
แล้วคุณไปแล้วคุณถามเขาไหมว่าฉันประจานให้เขาฟังหรือเปล่าฉันพูดของฉันเสียงดังของฉัน
ซื้อ อ๋อเหรอ
เรื่องอะไรฉันจะต้องไปประจานด้วยของมันยังเห็นกันอยู่ว่ามันน่ากินหรือไม่น่ากิน
อ๋อ มาพูดหน้า ถามสิว่าเพราะอะไรทำแบบนี้
แล้วทำไมฉันต้องถามขนาดแคชเชียร์ยังไม่ออกมาคิดตังค์เลยค่ะทำไมฉันต้องเรียกคุณด้วย
แล้วมาพูดทำไมล่ะ ถามพนักงานดีไหม
แล้วยังไงคะแล้วคุณออกมาไหมล่ะคะ
ก็ออกมาไงก็ออกมา
แล้วคุณทำหน้าทำตายังไงใส่ฉันคะ
เนี่ยมันเสียไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยว นะ
ค่ะ
ใจเย็นนะคะ
ขอโทษแทนร้านค้าเช่าแล้วกันนะคะ
พี่ไม่ต้องหรอกค่ะเพราะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยทางผู้จัดการมอเขาจะประสานไปทางผู้จัดการเขต
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ต้องขอโทษหนูพี่ไม่ได้ทำ จริงๆแล้วถ้าหนูเดินช็อปอยู่เนี้ยถ้าหนูไม่ซื้อของพี่อ่ะเพราะเขาหาเรื่องพี่เสียลูกค้าไหมคะ
แต่โลตัสเขาไม่จริงหรอก
อ้าวก็ไม่เจ๊งค่ะแต่ฉันซื้อของว่าพี่คุณไปเช็คได้ว่าฉันซื้อตั้งเท่าไหร่
หรอ รวยค่ะ
ค่ะก็รวยค่ะมีตังค์
พอไม่ต้องพูดเขาถูก
รวยแค่
ค่ะ
พอเราไม่พูดให้ถูกเราก็ถูกพอเราไม่พูดให้เลวก็เลว
อ้าวฉันไม่ได้พูดให้คุณผิดนี่คะ
ใช่เหรอคะ
ขึ้นมาสี่ร้อยข้างล่าง
เนียว ปล่อยเลยค่ะก็คือออกก็คือออกเหมือนกันค่ะวันนี้ค่ะเป็นการเหมือนกันคือออกก็ออกไงไม่สนไง
คนเราอ่ะถ้าเกิดจะพูดดีๆอ่ะพูดถึงความรู้สึกคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่ว่าจะมาพูดให้คนอื่นเขาได้ยินถ้าเกิดเธอไปทำขนมขายแล้วมีลูกค้ามาพูด
ให้เกียรติบ้าง
ก็ฉันไม่ได้ทำขนมขายไง
กับฉัน
เนี่ยเขาพูดมาก็ยังไม่ยอมรับเลยอ่ะ
ฉันเรื่องทำไมฉันต้องยอมรับคะที่ฉันเขาหาว่าฉันพูดฉันก็ยอมรับว่าฉันพูด
ขนาดเขาพูดแบบนี้ยังไม่ยอมรับเลยอ่ะ ก็ต้องยอมรับเด็ก
แค่เขาพูดไป
ไปยืนแหกปากพูดรับแค่ยังไม่ได้ยินเลย
พอ พอไม่ต้องพูด
ฉันยอมรับค่ะว่าฉันพูดฉันปฏิเสธที่ไหนถามเพื่อนฉันสิตั้งแต่พูดมาฉันพูดมาว่าฉันพูด ฉันไม่เคยปฏิเสธค่ะ
มันก็ ช่างแม่ง ถ่ายมาโทรศัพท์ไม่โปร
ถ่ายคลิปสวยๆแล้วนะคะ
อ๋อไม่ต่างกันหรอกค่ะ
ก็ถ่ายสวย
ก็ไม่ว่าอะไรค่ะจะกัดอะไรกัดให้หมดเลย นี่ยังไม่ทำเลยก็มากัดเนี่ยบ้าเปล่า
พี่ค่ะ พี่คิดมากไปปะเนี่ยเป็นไรอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เออแค่ถ่ายแค่นี้ก็มาบ้าไม่ดูของตัวเองว่าถ่ายหรือเปล่าถ้าไม่
นี่พอแล้วค่ะ พอแล้วเยอะเยอะ
ไม่ได้ว่าของเราไม่ถ่ายก็ไม่ได้ว่าของเราไม่ถ่ายเป็นไรมากปะเนี่ย
ถ่ายก่อนก็ไม่ถ่ายหรอกค่ะ ใครเป็นอะไรวะพูดอยู่คนเดียวนี่หุบปากไม่พูดเลยน้ำเสียงอยู่แค่นี้ก็มาพูดบ้าหรือเปล่า
ไปดูในร้าน นี่เรา
อุตส่าห์ถ่ายอยู่เฉยๆก็มากัดบ้าเปล่า
พอไม่ต้องพูด พี่ว่าแย่ เข้าใจอยู่พี่แต่แบบ
เข้าใจค่ะพี่ว่าทำงานบริการฉันก็พูดมากไปจริงๆแต่ว่าฉันก็ยืนยันว่าฉันแค่พูดในเครื่องของฉันฉันไม่ได้ประจานให้ใคร
อันนี้เขาคุยกันสองคนนะคะเขาคุยกันสองคนก็ทำไมอ่ะก็ทำอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ฉันเนี่ย เธอก็เห็นอยู่ฉันพูด ฉันก็เรื่องของเธอค่ะเธอไม่ได้มีส่วนเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยว
ก็คือเพื่อนเธอยังยุ่งเลย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวก็ทำขนมเป็นคนทำเหรอ
อันนั้นก็เรื่องของเธอฉันไม่ได้ว่าเธอ ไม่หรอกค่ะ เข้าใจค่ะพี่ว่างานบริการเพราะว่าบางทีหนูก็พูดเกินไปจริงๆแต่ต้องเข้าใจด้วยว่าหนูเป็นคนพูดเสียงดังถามเพื่อนได้เลยใครพูดอะไรใครได้ยินหมดแต่อีกอย่างหนึ่งเป็นพูดแค่3 คนในนี้ไม่ได้ตั้งใจจะประจานให้ใครฟังอันนี้บอกเจตนารมณ์ค่ะ แต่นี่เขาคือมีเจตนาที่จะมาหาเรื่องฉันจริงๆ
เหรอเป็นตลอดทางค่ะ
เอางี้เดี๋ยวน้องลงไปข้างล่างก่อนน้องดูแลร้านของตัวเองก่อน เดี๋ยวพี่เคลียร์ข้างบนโอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องไปดูลงมาข้างล่างนะ